ผมม่วนถ่าไว้ม่วนไว้ทาแล้ว
ท่านท่านแล้วว้าวมึง พี่น้อง บิ๊กมือไฟของจริงอาจารย์บิ๊กมือไฟอาจารย์บิ๊กนิ้วไฟนะฮะท่าน
มือมือ มือ อาจารย์บิ๊กครับ อาจารย์เผิ่งตอดปวดครับ โอ้ยนี่แหละนี่แหละพี่น้องครับ คนเฮา เห็นแต่หน้า อย่าคิดว่าเราสิอ้วน จริงๆเราอ้วน สุดยอดดีๆขอบคุณครับ
เอาฝากช่องนะฝากช่องน้ำเนี่ยฝากช่องรถน้ำเนี่ย
ขอบคุณครับ
อ๋ออาจารย์เฮ็ดเกี่ยวกับช่องอยู่บ่ช่องหยังช่องอาจารย์
เห็นอยู่ครับ
ฮะ
เอ่อช่องผมชื่อว่าช่องบิ๊กมือคีย์บอร์ดนะครับ
ชื่อว่า บิ๊กมือคีย์บอร์ดพี่น้องครับ ทุกท่านเด้อ
บ่ทันได้มีหยังหลายดอกครับมีแต่ลายแห่มีแต่
ขอขอความขอความกรุณา เข้าไปเป็นกำลังใจครับ ผมผมขอครับ ผมขอ เข้าไปเป็นกำลังใจไปกดไลค์ไปกดแชร์กดติดตามให้บิ๊กมือคีย์บอร์ดครับสนับสนุน ดนตรีคนอีสานบ้านเฮาเล่นดนตรีได้คนอีสานบ้านเฮาเก่งอีหลีครับพี่น้องครับเข้าไปสนับสนุนครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยอดครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ